มาเดินแบบ
อ่ะมาเดินแบบเนาะพี่ก้าววันนี้เป็นไงบ้างครับยินครับ
วันนี้ก็ได้มาเป็นตัวแทนในการเดินแบบครับผมก็ ดีใจตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าไม่ค่อยได้ออกจากกองมาทำอะไรแบบนี้บ่อยสักเท่าไหร่เพราะว่า ตั้งแต่ถ่ายละครเนี่ยพวกอีเวนต์อะไรต่างๆ ผมก็ไม่ค่อยได้รับ วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆ คนมาเชียร์เยอะมาก แล้วก็มาเชียร์แบบน้องๆที่ร่วมเดินด้วยอ่ะเยอะมากๆ ดีใจครับ
อยากให้ฝากเชิญชวนหน่อยครับงานยีนครับ
อยากให้ฝากถึงอะไรนะฮะ
ฝากเชิญชวนครับมางานยีนครับ
ฝากเชิญชวนยีนหน่อย
ฝากเชิญชวนตอนนี้แต่ละแบรนด์ก็มีโปรโมชั่นเยอะมากๆ ก็อยาก ใครที่กำลังจะหาของฝากหรือว่าจะซื้อของให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากได้ครับ ฝากมาแวะน่าจะอยู่ในเครือของโรบินสันทุกสาขาครับ
อ่ะก้าวเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นเป็นไงไปทำอะไรที่ญี่ปุ่น
อ่า
รอบแรกไปแฟนมีตมาครับ พอกลับมาเว้นระยะประมาณอาทิตย์ถึง เว้นอาทิตย์2อาทิตย์แล้วก็กลับไปต่อไปเที่ยวของที่เป็นพรีเซนเตอร์ขนม ก็คือไปเที่ยวกับพี่ๆชาวญี่ปุ่น 15 ท่าน
เออ
แล้วก็คนไทยอีก 15 ท่าน
งานท่านไปทำงานแหละจริงๆแล้ว
ไปทำงานแหละ
ไม่ได้ทำงานไปเที่ยวเพราะ
ว่า ไปเที่ยวจริงๆเหรอ
ไปเที่ยว
ว่าเขาบอกตั้งใจจะพาไปเที่ยวจริงๆ
เออ
ใช่ผมก็ได้เที่ยวแล้วก็ได้ไปเห็นแบบว่าอะไรหลายๆอย่าง
คือเราก็ไม่ต้องไปคอยดูแลพวก ลูกค้าที่ไปเหรอหรือยังไง
เราดูแลกันเองฮะดูแลกันเองไม่ได้แบบว่าดูแลแบบเป็นลูกค้าเลยดูแลกันแบบเป็นพี่น้องเลย
อ่า
เพราะว่าเราต้องไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน4-5 วันเลย
บรรยากาศเป็นไงบ้างไปไปมามาสองรอบเนี้ย
บรรยากาศเป็นไงชอบนะชอบนะ ไม่ได้รู้สึกว่า เดินทางเหนื่อยหรืออะไร เพราะว่ามันก็เป็นครั้งแรกๆเหมือนกันที่ผมได้ไปญี่ปุ่น ก็เดินทางง่ายดี 4-5 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว
อ่าเจอคนไทยเยอะไหมช่วงนี้คนไทยฮิตไปญี่ปุ่นกัน
ยังไม่ค่อยเจอฮะ
อ่า
ยังไม่ค่อยเจอแต่ก่อนหน้านี้ที่ไปถ่ายละครที่สวิตอ่ะ
อ่า
ร้านอาหารตามทางเดินหรือว่าอะไร คนไทยหมดเลย
เห็นว่ากลับมาแล้วป่วยเลยสองรอบไปญี่ปุ่น
ไม่ได้ป่วยหรอกครับ ไปอยู่ที่นู่นแล้วอากาศมันอยู่ดีๆมันก็เย็นมากๆ
อืม
เลขตัวเดียวแล้วก็แบบว่าคัดจมูกนิดหน่อยเป็นภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า มันทำให้อาการภูมิแพ้ของที่เราเป็นอยู่แล้วกำเริบขึ้นมาอีกไหมการได้เจอแบบนี้ไปไปไปมามาแล้วอากาศเปลี่ยนจากว่าเมืองไทยกับญี่ปุ่นเลย
ผมก็คิดอยู่นะแล้วไม่แน่ ผมอาจจะได้ไปอีกสัก2-3รอบเนี่ย
อ่า
ก็คิดอยู่ว่าจะรับมือยังไงยิ่งไปยิ่งหนัก
อ่า แล้วเราดูแลตัวเองไงป้องกันตัวเองไงกล้าถ้าเป็นอย่างนี้
ดูแลตัวเองยังไงเหรอฮะ พักผ่อน
อืม
ทำได้แค่พักผ่อนตอนนี้
ตอนนั้นห่วงตัวเองไหมว่าจะเป็นโควิดไหมหรือเป็นอะไรไหมแบบมีอาการเบื้องต้นอ่ะ
ไม่ห่วงนะกลับมาก็ PCR ตลอด กลับมาก็เข้าแลบเลย เพราะว่าเป็นมาตรการจากทางกองถ่ายที่เราต้องรับผิดชอบอยู่คือ บินเสร็จกลับมาพี่เขาก็ให้ PCR ก่อนเลย ก่อนกลับไปทำงาน ใช่
ที่บอกว่าอาจจะได้กลับอีกก็คือกลับไปเร็วๆนี้เหรอคะหรือว่ายังไง
ไม่แน่ไม่แน่ เพราะว่ามีการคุยงานอยู่ช่วงนี้
ที่กลับไปทำอะไรที่มาญี่ปุ่น
ไปเออ
ก็น่าจะไปเจอพี่ๆน้องๆชาวญี่ปุ่นเหมือนเดิมแหละฮะ
เป็นแฟนมีตอะไรประมาณนี้ไหมอ่ะแฟนมีตไหมครับ
แล้วก็หนังเหมือนแฟนนี้
รายละเอียดยังไม่ทราบเลยฮะ ว่าจะออกมาเป็นแบบไหน อาจจะไป อะไรสักอย่าง
คือช่วงนี้ต้องออกต่างประเทศบ่อยเหรอคะ
อ๋อ ต่างประเทศบ่อย ช่วงนี้บินต่างประเทศบ่อยหรือ
ออกต่างประเทศ
ใช่ใช่ใช่มันเป็นคิวที่วางแผนไว้จริงๆวางแผนไว้เยอะมากๆแล้วก็หายไปหลายประเทศเหมือนกันเพราะว่ารอนานเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อะไรยังไงครับก้าว
มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆฮะ
ละครตอนนี้ครับดวงใจเทวพรหมเนาะ part ของพี่เก้าถ่ายทำอะไรไปถึงไหนครับอัปเดตหน่อย
ตอนนี้ก็ ถ่ายใกล้แล้วฮะใกล้จะเสร็จแล้วเหลือซีนใหญ่สำคัญอีกไม่กี่ซีนเอง
เออ
แล้วก็ แต่คิวที่ผมต้องไปถ่ายให้น้องๆอีก4ตอนยังไม่ได้เริ่มเลยก็ถ้าผมเคลียร์ของตัวเองเสร็จเมื่อไหร่ก็จะไปถ่ายให้น้องๆแล้วก็ประมาณปลายปีหน้าก็น่าจะได้ดูกันละฮะ
อ๋อ
หรือว่าช่วงนี้งานรุมไหมคะหรือไง
งานลุมไหมก็มีแต่งานกองแหละอย่างที่บอกว่าวันนี้ได้กลับมาออกอีเวนต์ก็แบบรู้สึกตื่นเต้นนิดๆเพราะว่าไม่ได้ออกอีเวนต์นาน
ที่ต้องไปแจมกับน้องๆนี่เยอะไหมอะคะ
เยอะอยู่นะเยอะอยู่นะหลายคิวอยู่ หลายคิวมากๆด้วย
อืม
ในคิวที่ต่างประเทศก็ปิดจบหมดแล้วไม่มีแล้ว
คิดหมดแล้ว
ถ่ายหมดแล้วครับที่ต่างประเทศถ่ายหมดแล้วฮะ
เดี๋ยวที่
หมดเลยเพราะว่าไปรอบเดียวแล้วก็คืออัดหมดเลย
อืม
ยังคิวมัน late มาพอสมควรเรื่องนี้มันกระทบกับงานเราบ้างไหมก้า
อะไรนะครับ
คิวเลท
คิวมัน late มาพอสมควรมันกระทบกับงานเราไหมแผนงานของเราบ้างไหมก้า
ไม่กระทบเลยครับเพราะว่าจัดคิวทั้งปี2ปีก็ให้กับละครเลย
อืม
ใช่ ก็เต็มที่ฮะเต็มที่
มันมีไหมว่าจากจังหวัดที่เราติดงานละครอยู่แล้วลูกค้ามีดีลงานอย่างอื่นมาแล้วมันต้องยกเลิกไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้แบบว่าสนใจมากแล้วก็ไม่ได้เสียใจมากว่าลูกค้า cancel เพราะว่าติดคิวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปล่อยให้เป็นตามนั้นเราก็บอกว่าช่วงนี้กำลังถ่ายอยู่ก็ถ้าเกิดลูกค้าเลื่อนวันให้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ขอบคุณก่อนแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวร่วมงานกันอะไรประมาณเนี้ยฮะ
เอา คือเราเอาคิวละครเป็นหลักก่อน
ใช่ใช่เพราะว่าเราให้กับทางผู้ใหญ่คนแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบตรงนั้นให้เสร็จก่อน
ก็จัดเวลาดีพอสมควร
ไว้จัดเวลาดีเนาะ
หืม
จัดเวลา
แบ่งเวลาได้เวลาได้โอ
manage เวลาได้
ก็พอได้พอได้พอได้เรียกว่าพอได้ดีกว่าไม่แย่ไม่แย่
เค
อยากรับงานได้เรื่อยๆเนาะ
ก็มีบ้างเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งก็ถ่ายประมาณ4วันที่เหลือก็บางทีอีก4วันเหลืออีก3วันเราก็แบบว่ารอไปเสียบนู่นนั่นนี่หน่อยแก้อีกไม่กี่ซีนแล้วก็ถ้าคิวอีเวนต์มา ก็จะรับ ครับ
แล้วอย่างเวลาพักผ่อนเวลาดูแลตัวเองอะคะพอมีบ้างไหม
อุ้ยช่วงนี้หายไปเยอะเหมือนกันออกกำลังกายก็ไม่ค่อยได้ไปไม่มีแรง แล้วก็เรื่องอาหารการกินก็ จะดีหน่อยเวลาที่ไปกองแล้วแบบว่าเราก็ต้องกินข้าวพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยก็ทานอาหารตรงเวลามากขึ้น แต่ถ้าวันที่แบบไม่ได้ออกกองก็ยังเป็นติดนิสัยกินอาหารไม่ตรงเวลาเหมือนเดิมก็จะมีปัญหาเรื่องกระเพาะ
อย่างงานกับพี่อัพเมื่อวานไปสามแยกเป็นผู้จัดเนาะก็บอกว่าเอออยากจะมีอันนี้มันมีติดต่อมาด้วยไหมงานกับคู่ของพี่อัพเก้าอะไรอย่างเงี้ย
ขออีกทีนะครับ
ที่ งานคู่กับพี่อัพ เออมันมีติดต่อมาไหม
อ๋อ เราก็คุยกันประจำว่าคิดถึงบรรยากาศเก่าๆแล้วตอนที่แบบถ่ายถ่ายถ่ายจริงๆนะเราอาจจะต้องมีภาคต่ออะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆแต่ก็
เออ
ผมให้ทางผู้ใหญ่ตัดสินใจเลยเรื่องนี้เพราะว่า เราก็ต้องรับหน้าที่รับผิดชอบงานนะตรงนี้ ครับ
เอาเป็นว่าทำงานหนักแล้วตอนนี้สุขภาพร่างกาย ยังแข็งแรงเหมือนดียังมีปัญหาเรื่องกระเพาะอยู่ไหมคะ
ก็นานๆทีฮะนานๆทีอาจจะเป็นผมอาจจะเป็นเพราะว่าผมเป็นคนที่ ชอบกินเผ็ดรสจัดมาก
เออ
ใช่
ก็ได้ไปเลย
ตรงเปล่าเนาะ
เออ
พี่ย้อนไปนิดนึงเรื่องที่พี่ออฟเป็นผู้จัดแล้วเขามีแบบมาจีบมาทาบทามเราไปร่วมงานบ้างไหม
อันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันเลยยังไม่รู้เหมือนกันเลยว่ามีใครเล็งเราไว้หรือเปล่าหรือว่ากำลังแอบมองเราไว้ให้ไปเล่นละครของเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ต้องฝากผมคิดว่าผู้ใหญ่อาจจะรอดูกระแสรอดูผลงานของเราณช่วงตอนนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครจะเข้ามาก่อนจะให้ไปลองแคสดูก่อนอันนี้ก็ยินดีมากๆเลยครับยินดีมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณด้วยขอบคุณล่วงหน้า
โอเคขอบคุณครับ
ขออนุญาตพาน้องเก้า
ถ่ายรูปหน่อยอินเสิร์ตถ่ายรูปก่อน
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับได้ไหมอ่ะพี่ก้าวกล้องพี่หน่อยนะ
ๆครับ
อ่ะติด
เดี๋ยวผมไล่ไป
ได้ติดพี่ออฟ ได้ครับอยู่ในเฟรมไปเลยจ้าพี่ออฟ
กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม
เดี๋ยว ทีนั้นในส่วนก็ไม่กูว่า มันเบลอพี่ก้าวขยับอันนี้ทีได้ไหมพี่ ขยับนี้ทีเออ